สิ่งที่คุณต้องทำถ้าคุณตัดสินใจทำออนไลน์ วันนี้นะคะ หลายคนประสบปัญหากับรายได้ลดใช่ไหมคะ รายได้ลดแต่รายจ่ายไม่ได้ลดด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอยากทำออนไลน์ แต่ก็ทำไม่เป็นเครียดครูแหม่มเป็นคนหนึ่งเลยที่เคยเจอปัญหานั้นมาก่อน คุณเชื่อไหมว่าก่อนที่ครูแหม่มจะมาทำออนไลน์แบบเต็มตัวแบบเนี้ยครูแหม่มเลี่ยงมาตลอดเลยเพราะอะไรไม่อยากเอาหน้าออกกล้อง อายกล้อง กลัวกล้อง ไม่รู้เหมือนกันว่ากลัวอะไรรู้แต่ว่าฉันไม่ทำแน่นอนนะคะ ออนไลน์เนี่ยเพราะว่าจะต้องเอาหน้ามาออกกล้อง จึงไปทำ eBay นะคะ เพราะว่า eBay เนี่ยแค่เราไปซื้อสินค้ามาก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ขายได้เลย ไม่จำเป็นต้องออกกล้อง แล้วครูแหม่มก็ทำได้ด้วยนะคะ มีรายได้จาก eBay แต่ปรากฏว่า ทำไปได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ ก็โดนปิดบัญชีนะคะ แต่ว่าก็ไปเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ พอไปเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็มาเจอ โควิด ไม่สามารถทำได้อีก แล้วเนื่องจากครูแหม่มก็อายุมากแล้ว ความรู้ก็ไม่ได้มีมากมาย ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำมาหากินอะไรนะคะ ก่อนหน้านั้นเคยทำงานประจำด้วย แต่ว่าก็ออกจากงานมาก่อนแล้วมาทำ eBay นะคะ เพราะคิดว่าจะยึด eBay เป็นอาชีพหลัก แต่มันพลิกผันไปหมดเลยนะคะ รายได้ไม่มีเข้านะคะ เครียดก็เครียด แล้วทำออนไลน์ก็ทำไม่เป็น แต่พอครูแหม่มตัดสินใจนะคะ วันนี้อยากจะบอกทุกๆคนเลย ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะทำออนไลน์นะสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำเลยก็คือ เอาตัวเองมาเรียนรู้ก่อนนะคะว่าคนที่เขามีรายได้จากออนไลน์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วเขาทำยังไงนะคะ แล้วจะต้องมีทักษะหรือว่า skill อะไรบ้างครูแหม่มเป็นคนหนึ่งที่เอาตัวเองมาเรียนรู้ในอันดับแรกนะคะ คอร์สแรกที่เรียนเนี่ยจำได้เลยเป็นคอร์สเกี่ยวกับการสร้างตัวตน แต่ไม่ใช่ว่าเรียนคอร์สเดียวแล้วจะมีรายได้หรือว่าจะสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะทำได้แต่หลายคนก็ทำไม่ได้นะคะครูแหม่มเรียนไปแล้วก็ไปเรียนคอร์สที่สองก็คือคอร์สตัดต่อวิดีโอ ซึ่งคอร์สนี้แหละที่ทำให้ครูแหม่มเนี่ยสามารถทำเงินได้จนบัดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหารายได้ลดจิตตกเครียดนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรออนไลน์นี่แหละเหมาะที่สุด แต่ว่าคุณจะต้องไปเรียนรู้ก่อน ลอง list ใส่กระดาษมาดูก่อนว่าอะไรบ้างที่คุณจะสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้บ้างนะคะ แล้วก็เรียนทีละอย่างของครูแหม่มค่ะ คอร์สแรกเลยก็คือสร้างตัวตนนะคะ คอร์สที่สองก็คือในเรื่องของการตัดต่อ แล้วก็มีในเรื่องของการทำภาพด้วย และวันนี้ก็เรียนรู้ในเรื่องของการปิดการขาย แล้วก็เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วก็ตัวเองมาเรียนรู้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าชอบครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ